สวัสดีครับทุกคนพันยามานะครับ วันนี้ เรามาทำ list deck นะครับผมแทนเจเนซิสสาย อยู่ในนัดนะครับผมหรือใส่เกรด5นี่นะครับ มาดูกันว่าผมใส่อะไรกันบ้างนะครับผมหรือใครอันนี้เป็น list deck ผมเองนะครับ ใครชอบไม่ชอบอะไรก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ แล้วก็ขอโทษด้วยที่ลงช้านะครับ เพราะ มันมีช่วงนี้หลายเรื่องนะครับนะกว่าจะได้อัดคลิปก็นานเลยนะครับ ก็ขอโทษไปทุกคนไปด้วยนะครับผมอ่ะมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับเริ่มในตัวเริ่มนะครับ ใช้แบบนี้ พานแห่งสายลมใหม่ครับจริงๆตัวเริ่มจากอะไรก็ได้แต่ตัวนี้มันตัวเริ่มของพระเอกนะส่วน trigger นะครับ เราใส่เป็น critical trigger 8นะครับ critical trigger 8 draw trigger 4แล้วก็ heal trigger 4ใบนะครับ trigger ก็ ประมาณนี้ที่8เรา4 4เอาง่ายๆ เพราะที่เนี้ยแม้สัมไม่ใส่ดอกเยอะเพราะว่า ต้องเน้นทำ damage อ่ะ ก็เลยเอาเป็นคี8เอาเน้นตายดีกว่านะครับผมต่อมานะครับเกต1อันนี้เอาที่ผู้คนต้องใส่แน่ๆนะครับ4ใบก็คือตัวนี้นะครับ เอลาสแห่งสวงสวรรค์นะครับ ตัวนี้คาราบาสเอามาเข้า soul นะครับตัวหนึ่งแล้วถ้า van เป็น ผู้ขับขานดวงดาวใช่ป่าวะ ได้รับ force ชายผู้ขับขานดาราจำผิดโอเคได้รับ force 1ใบนะครับผมแล้วก็ลงเมื่อลง van เนี่ยสามารถ soul charge ด้วยนะครับอันนี้ยังไงก็ต้องใส่4นะครับผม ต่อมานะครับ ตัวนี้ผมใส่4นะครับผมอันนี้ทุกคนแล้วแต่นะครับ จะใส่4ไม่4ก็ได้นะครับแอสไทแห่งสวรรค์เปี่ยมนะสวรรค์ เปี่ยมนะครับ ใส่ไป4ใบตัวนี้นะครับผมก็เมื่อลง van หรือลง rear นะครับจั่วหนึ่งแล้วเอามือหนึ่งใบไปใต้กองนะครับ แต่ถ้าเมื่อมันลง van เนี่ยจะ soul charge ได้2ใบด้วยนี่ แล้วก็มี skill เมื่อ boost เสร็จ soul blast 2นะครับเอามันขึ้นมือก็มาเปลี่ยนมือแหละนะ เหมาะมากๆตัวนี้ ก็เป็นการเอา trigger กลับกองนะเพื่อจะได้ trigger ได้เยอะเพิ่มขึ้นนี่นะโอกาสเอา trigger เยอะขึ้นเลย ต่อมานะครับ ตัวนี้ผมใส่ไป3ใบแซเทิร์นแห่งเวลาที่เหมาะสมใส่เป็น3ใบ ตัวนี้ ยูเรียถ้ามี unit ในแดนดาราบวก5,000แล้วอีก skill เมื่อผู้ขับขานดาราลง vanguard นะครับ ทิ้งมือหนึ่งได้ตัวมันแล้วก็ได้ force 1ใบนะครับ ตัวนี้ ก็ใส่ไปก่อนนะครับผมรอ3 force มาแล้วค่อยว่ายจริงนะครับก็ตัวนี้ใส่ไป3ใบนะครับผมเกรดหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับเกรดหนึ่งค่อนข้างจะน้อยเพราะเกรดสามมันเยอะนะต่อมานะครับ เป็นเกรดสองแล้วนะครับผมโอเปทีอูดแห่งแสงเรืองระบำนะครับตัวนี้ใส่ไป4ใบแน่นอนนะตัวนี้เก่งมาก ลง van ลง rear ก็ได้เมื่อลงสนามนะครับ ดูการ์ดสองใบสูงของกองการ์ดเอาหนึ่งใบขึ้นมือเอ้ยหนึ่งใบเข้า soul หนึ่งใบไว้ top กองนะครับผมก็ไว้เติม soul ด้วยแล้วก็ ไว้ top กองด้วยเพื่อได้เจอ trigger ก็ไว้ top กองนะครับเอา normal อีกใบไว้เข้า soul นะครับผมอีก skill นะครับเมื่อมันตีถ้า vanguard เราเป็นเกรดสามหรือสูงกว่าเนี่ย ตัวเองบวก5,000แล้วก็จิ้ม vanguard บวก5,000นะครับก็สารพัดประโยชน์นะครับตัวนี้ต้องใส่4นะครับ ต่อมาตรงนี้ใส่3ใบนะครับมิโกะสงคราม มุสกินะครับตัวนี้เมื่อลง van อย่างเดียวนะครับ counter blast 1 soul blast 1นะครับผมจั่ว1แล้วก็ได้รับ force 1ใบที่ vanguard นะครับผมตัวเนี้ย บางคนอาจจะใส่4ก็ได้นะแต่ผมรู้สึกว่า จะใส่3ใส่4ถ้ามันไม่ขึ้นมันก็ไม่ขึ้นอ่ะแล้วก็ถ้ายิ่งใส่เยอะอ่ะ มันไงเดีย มันไม่ค่อยได้มันไม่มีประโยชน์เลยอ่ะเลยว่าเราใส่3ดีกว่าเอาพอดีพอดีดีกว่าใส่4มันก็ดูเยอะไปนะครับ ต้องมีคนคอมเมนต์เนี่ยงั้นพี่ก็ใส่2ใส่1เลยดิ ล้อเล่นล้อเล่นอ่ะตัวนี้ใส่3ใบนะ ต่อมานะครับอันนี้ใส่ไป3ใบเหมือนกัน ธนูแกร่งแห่งค่ำคืนดาวอูริ เซตนะครับตัวนี้เมื่อมันตี vanguard เสร็จเอามันเข้า soul จั่ว1แล้วก็ soul charge 1นะครับผมตัวนี้ก็ไว้เติม soul ไว้เติมมือแล้วแหละนะเหมาะมากนะครับ เกรด2ก็ประมาณนี้ต่อไปเกรด3นะครับผม เทศวันประกายยูเรนัสนะครับตัวนี้ใส่ไป4แน่นอนนะครับ skill เกิดที่ช่อง vanguard ถ้ามี force 5ใบจะข้างหลังจะเป็นแดนดาราและอีก skill เมื่อลงไปโรงเรียนนะครับ soul blast 2เอา force ไปที่ vanguard นะครับใส่ไป4ใบเลยตัวนี้ ต่อมา เกรด3อีกใบนะครับ Astreos Dragon นะครับใส่ไป4ใบตรงนี้มีอยู่3 skill นะครับ skill ที่ vanguard ถ้ามี force 5ใบก็ข้างหลังเป็นแดนดารานะครับแล้วก็อีก skill เทอละครั้งนะครับ counter blast 1ได้รับ force 1ใบนะครับอีก skill เทอละครั้งเหมือนกันถ้าเรามีการในแดนดาราเนี่ย soul blast 1จั่ว1นะครับตอนนี้ก็ต้องประมาณนี้ใส่4อย่างละ4ไปก่อนนะครับผม ต่อมานะครับเกรด5นะครับผม วอลคิริออนนะครับใช้ไป4ใบอยู่แล้วนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ deck ยูเรนัสนะครับ deck ยูเรนัสหรอนั่นแหละนะส่วน gift นะครับ เราแนะนำเป็น force one นะครับไม่แนะนำเป็น force two นะครับเพราะว่า deck ที่ปั๊ม gift ได้เรารู้สึกว่าเราเอาพลังดีกว่านะครับผม แต่ถ้า3 force มาจะเล่น force two นะแต่ตอนนี้เอา force one ไปก่อนนะแล้วก็ต้องใส่อันนี้ด้วยนะครับ แดนดารานะครับผมแล้วก็ quick shield ด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ deck เจเนซิสสายแดนดารานะครับผมใครชอบไม่ชอบไหนก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับว่าเอ้ยพี่ตรงนี้ลองใส่ตรงนี้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันถ้าชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพัชมาด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย